สวัสดีเช้านี้ครับพี่น้อง พาเอาเพชรมงคล มาจัดแถวบ้านเลยพี่น้องก่อนเฮ็ดงาน ขึ้นหัวเสาแล้วพี่น้อง โอ้นกปลาคู่ดีจังแต่คู่เสียงหลักๆ ฮะสิโดดบ่โดดพี่น้อง ตัดมันเข้าไปเพชรมงคล ปึ๊บ นั่นแหละครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อย เอาพี่น้องเดี๋ยวผมไปเอามาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ไป เลยครับผมตัดไป ใต้ต้นเสาเลย สำหรับปีกย่างงามเลยพี่น้อง เข้มดีครับ นี่ครับพี่น้อง สำหรับปีก นับมาหาง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12หางพี่น้อง คำจำดักกักพี่น้อง ตัวผู้ชัว ผู้อัดเพชรมงคลปะเนี่ย ครับพี่น้อง สำหรับปีกหนาตึบ นะพี่น้อง ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนกเขาใหญ่สายคลองเสาร์นี้ ครับขอสวัสดีครับขอบคุณครับ